สวัสดีค่ะ ทุกคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel ค่ะ ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าแล้วพี่น้องกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ มื้อนี้บรรยากาศดีหลาย ก็เลยพาพี่น้องย่างเบิ่งไร่เบิ่งนาค่ะ บรรยากาศบ้านสวนสาวหม่องค่ะ บรรยากาศดีดีเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาข่อนเด้อค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปหาเห็ดดอกเด้อค่ะ ก็เลยสิย่างไปหัวนาค่ะ ไปหาเบิ่งปลาข่อนไปไปเบิ่งนำกันพี่น้องไปลุ้นไปชมนำกันเด้อค่ะ ไปบัดนี้เฮาก็สิย่างไปเบิ่งปลาข่อน พาทุกคนย่างไป ฝนมันบ่ตกจักเทื่อนะอยากให้ตกก็บ่ตก ฝนก็ได้ มื้อเช้านี้รินมาซอแซซอแซอยู่แต่ว่าบ่พอสิมีน้ำดอกค่ะ ก็เลย อยากให้ฝนตกเบิ่งขี้ฟ้าก็ครึ้มจั่งซี้ล่ะค่ะ เบิ่งข่าวเขาว่าพายุอยู่ประเทศจีนว่าซั้น บ้านเราก็ได้รับ ผลกระทบนิดเดียวค่ะ คือคือลมแรงกกไม้ก็ล้มเด้อค่ะต้นอันนั้นสาวหม่องล้มเลยต้นสักนะคะ ที่ปลูกไว้หลายปีแล้วเป็นสิบปีพู้นน่ะค่ะ พอดีต้นนั้นน้ำแช่ บัดนี้เหงาเพิ่นก็ผุปลวกกินนำค่ะลมมาเพิ่นก็เลยล้มเลยโค่นเลย เพิ่งตัดหญ้าหัวคะน้าไปใหม่ใหม่ค่ะ โอ๊ยย่างกว่าจะสุดนาค่ะ นาสาวหม่องก็ไกลเติบอยู่เด้อน่ะ ย่างไกลเติบอยู่ กว่าจะฮอด ต้องแล่นค่ะ แล่นไป โอ้ยเบิ่งเสียงเซาค่ะ เสียงหอบ ข้าวงามแต่ว่ารอน้ำ น้ำบ่มี ตกก็ตกพอฝอยๆเกลี่ยๆบ่พอสิหงซั้นเดะ น้ำบ่หงปานใด ลมก็พัดวีวีอยู่ดอกบรรยากาศก็ดีแรง ก็เลยพาอีแม่มาปลูกข่าค่ะ ปลูกข่าก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกพี่น้องปลูกแล้วค่ะ อยู่หลังบ้านสวน อันนี้ย่างมา อยู่เบิ่งมุมนาเด้อค่ะกว่าสิฮอดก็ตั้งไกลพาพี่น้องย่างชมวิวไปเพลินๆแบบนี้ละค่ะ บ่ได้ถ่ายหลายนอนเด้อค่ะมื้อนี้ถ่ายหลายตัง พอดีบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาก็เลยบ่ได้มีตัวจับกล้องค่ะสาวหม่องก็เลยถ่ายแบบนี้เลย จับกล้องหลายนอนปวดมือนะพี่น้องปวดข้อมือนะคะหาแต่เฮ็ดได้บัดนี้ก็ปวดข้อมือบัดเนี้ย ก็เลยสิย่าง เก็บภาพบรรยากาศเรื่อยๆนี่ล่ะ โอ้ยทั้งเนี่ยทั้งย่างทั้งเศร้าทั้งหอบพี่น้อง โอ้ยก่อนสิฮอดป่าไปเบิ่งต้นกระยอมก่อนปลูกต้นกระยอมไว้ทั้งหัวคะน้านี่ค่ะ แมงกินเบิด ของอยู่ป่าอยู่ทง ของอยู่ป่าอยู่ทงอยู่นะแมงกินเบิดต้นกระยอมค่ะ ปลูกไว้ถ้า ห่มเงา เป็นเห็ดเป็นหยังคือกันได้นี่ นี่ค่ะ ต้นกระยอมเพิ่นบ่ตายดอกค่ะเดี๋ยวเพิ่นโป่งใบมาใหม่ นี่ค่ะให้นี่ละเขาก็งามอยู่ เขาบ่แม่นธรรมดาเด้อเขา ให้นี่ก็ ล้อน้ำค่ะหญ้าก็บ่ปานใดดอกก็มีแน่อยู่ แล้วก็แถวพุ่นค่ะ มีสามแถวเด้อค่ะเฮ็ดนา พูนเฮาย่างมาจากบ้านสวนมุมพูนพุ่นนะพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะบ้านสวน โอ้พุ่นนะย่างมาตั้งไกลค่ะ ปึ๊บพุ่นนะ ก็จะย่างตลอดนะค่ะ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่ง ปลาข่อน ห้อยมาหน่อยสามองมันยำเล่นแล้วแหละมื้อนั้นมันมาไล่ป่าจุตัวค่ะ ไล่ปลาคอว่าซั่น เดี๋ยวเฮาฟ้าวยางค่ะแล่นเลยเด้อค่ะแล่นไปเบิ่งก่อน สมองแล่นจะตกหัวคะน้าเด้อนะคะนี่ เฮ้ย อากาศเย็นทั้งเย็นทั้งร้อนทั้งเขี้ยวใหญ่ออก โอ้ยน้ำแห้งค่ะบ่ได้มาเบิ่งมุมนี้เที่ยอะไรมันไกลอะไรก็บ่ได้มาเบิ่ง คนจับอันปลาคอไปแล้วมั้งเนี่ย แต่บ่เห็นหอยตีนคนเด้อค่ะ เห็นแต่หอยหมาไล่ พุ่นน่ะเขามูนแง่ๆอยู่เนี่ยค่ะมีแต่หอยตีนหมา หมาน้อยเจ้าของนี่ล่ะ บ่มีป่าจักโต บ่เป็นนกกินเบิดมีฮอดตีนนกอยู่เด้อค่ะ กกบักม่วงก็จงไว้ค่ะ กกม่วงตั้งแต่โดนแล้ว จงไว้ถ้าอยู่ถ้ากินปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กินดอกค่ะ ทิวทัศน์บรรยากาศงามแฮงเด้นะสมองนี่ เดี๋ยวย่างไปเถียงนาอีกเถียงหนึ่งก่อนพี่น้อง นามันไกลกันหลายก็เลยเฮ็ดเถียงนาไว้คนละมุมค่ะไว้ถ้าเซาเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ้ย ย่างคือกับเมื่อยค่ะ ไปหาเห็ดมื้อเช้านี่ก็บ่ได้ พ้อดอก เห็ดมันบ่ออกค่ะมันแรงหลาย อันนี้ต้นมะม่วงหิมพานต์เด้อค่ะนี่ ที่สมองไทยพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ช่วงนี้มันบ่มีหน่วยค่ะ พูนช่วงนั้น เข้าฤดูฝนใหม่ๆพุ่นก็สิเป็นหน่วย นี่ค่ะเถียงนาน้อย ใส่เก่าอยู่พอใส่อยู่นี่ นี่เขียนไว้อยู่เด้อค่ะเลี้ยงหมาหายอยู่เด้อ ระวังหมาดุ นี่ สานี้ก็ มีน้ำเกลี่ยๆน้อยๆส่วนมากจะเป็นผักบุงค่ะผักบุงสาวหม่องมาเก็บผักบุงอยู่นี่ละ สร้างเจ้าของ ถ้าเก็บสร้างผู้อื่นเพิ่นอาจจะฉีดยาฉีดหยังสินะฉีดยาหญ้าเข้านะคะ ก็เลยบ่ปลอดภัยเพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดพี่น้องนี่ ผักบุงก็งามเด้สาวหม่องจิแพนกล้องไกลๆเบิ่งซูมให้เบิ่ง นี่ค่ะ ผักบุงงามเขียวตือเลยค่ะ นี่งามคัก แต่ว่ายอดบ่ค่อยอ้วนค่ะงามแต่ใบแต่ว่ายอดน้อยน้อย พู้นนะคะบรรยากาศ พู้นน่ะหมู่บ้านอยู่ไกลๆหมู่บ้านนะคะเห็นบ่พู้นน่ะพี่น้องเห็นบ่ ประมาณอยู่พู้นละหมู่บ้าน ประมาณส่ำนั้นค่ะนี่หมู่บ้านอยู่ไกลๆนะคะ เฮ้ยบัดนี้ย่างกลับสวนบัดนี้ค่ะโอ้ยทั้งหลายไห้ กูจะหอดพูนอีก ต้องย่างอีกต่อไป ย่างบ่ไหวดอกค่ะเดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่บ้านสวนเด้อค่ะเฮียใหญ่ออกแล้ว สมองสิค่อยย่างไปนี่ดอกค่ะ ไป บัดนี้ไปพ้อกันอยู่บ้านสวนเด้อค่ะ เฮ้ยมาฮอดแล้วค่ะนี่เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นมังคุดเด้อค่ะมังคุดกำลังสิใหญ่ อยู่บ้านสวนค่ะ นี่ ต้นมังคุดกำลังสวยเลย อ้าววิลสันมาได้ไสหือ อุ๊ย ว่ามีน้ำเล่นเนี่ยนะ มาได้ไหนตัวนี้ละตัวป้วนนะคะ อืม อืม นั่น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  มายืนดอก อุ้ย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 ไปไสไปไส หื ไปขับไปบ้านไป พูดไปแล้วค่ะ แล่นมักยกยักยักยักน้อยเดียว บ่ได้ใส่ฝุ่นค่ะปลูกแบบธรรมชาติ โดนๆใส่เทียค่ะบ่แม่นว่าบ่ใส่เลยพี่น้องใส่อยู่แต่ว่าอันนี้ต้นอันอะโวคาโดเด้อค่ะนี่ อะโวคาโดก็แตกพุ่มงาม นี่ค่ะ ภาพเดชสวน ต้นพุ่นอีกต้นนึงค่ะ นี่ค่ะ อะโวคาโด พันธุ์ปีเตอร์สันเด้อค่ะ นี่ค่ะแต่ว่าบ่ทันได้เป็นหน่วยดอกพี่น้องเป็นหน่วยต้นเดียวคืออยู่ฝั่งสร้างพี่น้องท่านใดติดตาม YouTube สาวหม่องก็สิฮู้ว่าสาวหม่องอัปเดตให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะปีกายนี่เป็นหน่วยแต่ว่าปีนี้เพิ่นบ่เป็นหน่วยบ่ติดหน่วยเพราะหยังอากาศมันร้อน ก็เลย บ่บ่ติดหน่วยบ่ติดดอกเลยค่ะ เป็นดอกค่ะแต่ว่าดอกหล่นบ่เป็นหน่วย เดี๋ยวสิหาต้นไม้มาปลูกแซมอยู่ค่ะนั่นต้นมังคุดค่ะ พุ่นหม้องนี้ก็สิเป็นสวนปลูกไม้แน่สลับกันไปค่ะ อันผู้นี้แม่ก้นคาอยู่พุ่นค่ะ เดี๋ยวสมองก็สิไปอัน ปลูกข้าแล้วละพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้สมองขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีค่ะ ไปป่านนี้ ป่าใหม่ ป่าใหม่ก็ตัดแป้นแป้นแล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่ามันแรงหลายเห็ดก็บ่ทันได้ออก นี่ป่าใหม่ตัดหญ้าแปลนไว้แล้วค่ะป่าที่ปลูก ทั้งปลูกทั้งเป็นป่าเก่านำค่ะปลูกเสริม เดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่งแล้วค่ะคลิปต่อไปนี่ล่ะปลูกต้นยางนาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งนะพี่น้องไปแล้วค่ะ